บิ๊กโจ๊กบอกใบ้นักการเมืองช.ช้างเอี่ยวสแกมเมอร์ยันไม่ใช่ไชยชนกขู่เอาผิดผู้กำกับเมืองสงขลาหากไม่ดำเนินคดีผู้เสียหายบางราย ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมาพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอดีตผู้บัญชาการอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวถึงการปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ว่าในเรื่องนี้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเอาข้อมูลเดิมที่ตนเองเคยทำเอาไว้ในสมัยที่ยังรับราชการและอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ยังมีข้อมูลชุดนี้อยู่ พร้อมระบุว่าในสมัยที่ตนทำงานเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังคงทำการสืบสวนสืบสวนสอบสวนเรื่องนี้ได้ ดังนั้นผู้บัญชาการผู้บังคับการต้องเป็นหลักต้องไปสืบสวนหาข้อเท็จจริงในโรงพักเมืองสงขลามีข้อมูลเต็มไปหมดไปดูได้เลยวันนี้ผู้กำกับเมืองสงขลายังไม่ได้ดำเนินการกับผู้กระทำผิดบางรายพร้อมฝากเตือนว่าผู้กำกับเมืองสงขลาหากยังไม่ดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดบางรายตนจะต้องดำเนินการคดีกับผู้ที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบซึ่งข้อมูลเรื่องของแก๊งสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์มีอยู่จำนวนมากแต่ตนเองไม่สามารถนำออกมาได้แต่ถ้าตนเองยังเป็นตำรวจอยู่นะครับต้องจัดการอย่างแน่นอน บิ๊กโจ๊กยังกล่าวถึงกรณีรายชื่อของนักการเมืองชื่อย่อว่าช.ช้างเนี่ยที่ถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์นั้น ยังไม่สามารถนำให้นะ ยังไม่สามารถนำไปให้นายรังสิมันต์โรมสสแบบบัญชีรายชื่อของพรรคประชาชนเพราะเชื่อว่านายรังสิมันต์มีข้อมูลมากกว่าตนเองเยอะมากและข้อมูลบางส่วนก็ตรงกันแต่ยืนยันว่านักการเมืองชอคนนี้ไม่ใช่นายไชยชนกชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมอย่างแน่นอน พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ย้ำว่าตนเองไม่ได้ทำเพื่อพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งจะเห็นได้ว่าเมื่อวานชูวิทย์กมลวิศิษฎ์โพสต์ข้อความเกี่ยวกับตั๋วตำรวจซึ่งพลตำรวจโท กอไก่เกี่ยวข้องกับคดีนี้อย่างไรซึ่งคดีนี้ตนเองเคยทำอยู่เรื่องสแกมเมอร์มีสองคนในประเทศไทยคือนายกรัฐมนตรีกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ซึ่งมองภาพรวมในวันนี้ไม่มีความก้าวหน้าซึ่งต้องพูดตรงๆว่าไปถามประชาชนที่ไหนก็ได้เขาจะบอกว่าไม่มีความก้าวหน้าซึ่งส่วนตัวตนเองก็มีความเคารพท่านอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีแต่ว่าวันนี้ตนเองในฐานะประชาชนคนหนึ่งก็มีความรู้ด้านกฎหมายและเคยทำเรื่องนี้มาก่อนก็ต้องพูดตรงๆว่ามันแค่ละครและปาหี่ไม่มีความก้าวหน้า จากประสบการณ์ทำงานเรื่องนี้น่าเป็นห่วงมากจะเห็นได้ว่าพื้นที่ตามแนวชายแดน อินเดียปากีสถานข้ามแม่น้ำเมยเข้ามาไม่มีการคัดกรอง วันนี้ผบตรหรือรองผบตรไม่มีการลงไปตรวจสอบเลย ทิ้งให้โรงพัก ซึ่งมีพนักงานสอบสวนอยู่เพียงไม่กี่คน ต้องทำหน้าที่คัดกรองคนนับพันคน สมัยที่ตนทำเรื่องนี้ได้เอากำลังของส่วนกลางลงไปช่วยคัดกรองคนอย่างมีระบบ เอาสหวิชาชีพ เอา เอ็น จี โอ หรือสถานทูตลงไปแต่ละประเทศลงไป อาหารยารักษาโรค เพื่อให้เขาเห็นว่าเราก็ช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมอย่างไร ดังนั้นเป็นการคัดกรองไม่ได้ผลคนเหล่านี้ก็จะเข้าสู่ในประเทศไทย จะเป็นการเพิ่มคนร้ายในประเทศไทยมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับที่บิ๊กโจ๊กนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอดีตรองผบตรได้ออกมาให้ข้อมูลเอาไว้ครับ